โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆนะครับ ทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ พี่มีข่าวจะบอกนะครับ คือว่าทำไมนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ทำไมเขายังไม่ขึ้นนับถอยหลังการอัปเดตนะครับ คือพี่ไปเจอตัวนี้มาเว้ย คือนะครับ เดี๋ยวครับ รอก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อุ้ย กดออก กดออกทำไมวะ พี่ไปเจอตัวตัวหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวตัวนี้พักก่อน อาจจะไม่ออกนะครับ จะไม่ออกจากเกมก็ปล่อยมันออนไว้นั่นแหละ พี่ไปเจอตัวนี้มา อีเวนต์นะครับ Easter egg นะครับ วันแห่งอีสเตอร์นะครับ วันอาทิตย์นะครับ จะถึงนี้นะครับ พี่ก็ว่าอยู่ เอ๊ะ ทำไมเขาไม่อัปเดตนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ใช่ไหม วันนี้วันศุกร์ที่ 25 เอ้ย ที่ 15 นะครับ วันเสาร์ก็ 16 ใช่ไหม วันอาทิตย์วันที่ 17 พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอีเวนต์อีสเตอร์เขาจะมาไหมนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับสำหรับคลิปนี้ วันอีสเตอร์นะครับ วันที่ 17 นะครับ ก็รอดูนะครับว่าเพสตัน เอาทำไมไม่ออก อ๋อ ออกแล้ว ว่าเพสตันเขาจะอัปเดตไข่อีสเตอร์มาหรือเปล่านะครับ จะเป็นอีเวนต์ยังไงก็รอดูนะครับ แต่ทางเพสตันเขาได้ประกาศในทวิตเตอร์แล้วนะครับว่า ตัวไหนล่ะ นี่ไง อันนี้อาจจะ fake นะครับ <laughs> อาจจะ fake แต่ไม่รู้ อันนี้เป็นการ fake ของแต่ละบุคคลนะครับ เพสตันเขายังไม่ออกมาประกาศนะครับ โอ้ พวกนี้ไข่ดู <laughs> แมวดูหมดเลย สัตว์ดูหมดเลย เป็นยังไงนะครับ ฮักบันนี่ นี่คือการตอบกลับของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้คือคนดังระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ระดับหนึ่ง ระดับ epic เลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของพี่นะ <laughs> พี่ก็ได้ไปคอมเมนต์เขาไว้แหละ เขาบอกว่าอีเวนต์ Easter event ใครเหรอ อะไร ยังไง ไม่เข้าใจ เดี๋ยวดูคำแปล กิจกรรมอีสเตอร์ใคร อะไรไม่เข้าใจ ก็อาจจะมีกิจกรรม Easter egg นะครับ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ อุ้ย คอมเมนต์ดีมากเลยนะครับ หัวใจไปแล้ว เขาบอกว่าแนวทางการที่จะเป็น มันแปลไม่ตรงอ่ะ Google แปลไม่ตรงมากเลย เขาบอกว่าแนวทางนะครับสำหรับ Mastery ใหม่นะครับ จะเพิ่ม Lucky ของคุณนะครับ คือต้องหา EXP เหมือนเดิมนะครับ Mastery ก็แนวทางใหม่ก็จะเป็นการที่เราฮัทเปิดไข่นะครับ เป็น Legendary เพิ่มขึ้น Mythic เพิ่มขึ้น เลเวล 25 25% Lucky Hut Mythic เลเวล 50 Luck Hut Mythic ว้าว 50% ว้าว <laughs> เลเวล 75 ฮัทโหมึงจะเอาเปิดไข่ Mythic 99% ที่เหลือไม่เอาเลยใช่ไหม แต่ที่พีคสุดนะครับ เขาบอกว่าเลเวล 99 จะ unlock hoverboard bunny ก็เยอะแยะนะครับ แต่เขาเวอร์เกินไปนะครับ คนนี้ อ่านว่าอะไรไม่รู้ ชื่อของเขานะครับ เขาเฟกเขาเวอร์เกินไปนะครับ 99% ระดับไข่ในตำนาน มันจะเวอร์เกินไปนะครับ เพราะว่า Mythic มันแค่ 0.01% เองนะครับ อย่างมากก็ 0.01 อ่ะ นี่คนนี้ถูกใจ โอกาส1ใน 3 ล้านการฮักพิกเซลอยู่ <laughs> นี่คือของจริงนะครับ 1ใน 3 ล้านครั้ง นี่คือ1ใน 3 ล้านนะครับ 2 ตัว ก็อยากจะโพสให้เขาดูแหละ แต่ไม่ต้องหรอก เขารู้อยู่แล้วแหละ โอเค ก็แนวทางนะครับ แนวทางการที่จะมีอีเวนต์นะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ทางเพสตันเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้พี่ก็คิดว่าพี่จะแจกพวกนี้แหละมั้ง เอาไหม ถ้าใครอยากได้พวกนี้ก็คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มา ตอนนี้มีเยอะนะครับ พี่ก็ได้ไปขายมานะครับ ตอนแรกพี่มี 200B นะครับ พี่ก็ได้ขายพวก M6 มานะครับ เมื่อวาน นี่เหลือ200 อีก พี่ก็ได้มาประมาณเกือบ 50B นะครับ ประมาณ 50B นี่แหละ พี่ก็ได้ไปอัพตัวละครลองนะครับ แยกตัวดิ เอาตัวนี้ดิ โฆษณาไหมอ่ะ
ซื้อมาให้ใหม่แล้ว งั้นขอ
มาว่าแล้วต้องเจอโฆษณานะครับ เขาไม่ได้จ่ายครับ ถามว่า 50B พี่เอาไปทำอะไร 50B พี่เอาไปอัพธนาคารของตัวหลักอีกตัวนะครับ คือตัวนี้ Simon V2 นี่ก็จะเป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่พี่ไม่ค่อยได้เล่น ก็เอาไว้สำหรับรับของออนรับของอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ค่อยได้ออนหรอก เข้ามาละ V2 เดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ใจเย็นเน็ตไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่วันนี้ นี่นะครับ พี่ก็ได้อัพเป็น tier 7แล้วนะครับสำหรับตัวหลักอีกตัวไม่ใช่ตัวรองสิ ตัวหลัก เพราะว่าพี่เล่นตัวหลัก 2 ตัวนะครับ ตัว simmonXR tier 7นะครับ สามารถเก็บเพชรได้เท่าไหร่ 250 นะครับ จะไม่อัพเป็น tier 8นะครับ ยังก่อน ต้องหาเพชรเยอะๆก่อน หาทุนเยอะๆเดี๋ยวค่อยอัพ ตอนนี้ก็มี 200B พี่ก็มี 250 แหละ พี่เอา 50B มาอัพตัวนี้เป็น tier 7แล้วเพชรตัวนี้ 103B มันเป็นของไอ้น้องฟอยนะครับ มันฝากไว้นะครับน้องฟอยเนี่ยนี่อโลนโตโร่พี่ก็ได้ให้มันเข้าธนาคารตัวนี้ เพราะว่าธนาคารตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็แค่ให้มันฝากของไว้ อยากฝากก็ฝาก อยากเอาออกก็เอาออก เอาที่เขาสบายใจนะครับ เพราะว่าการที่จะอัพเป็น tier 7มันใช้ 50B เลยนะครับ ใช้เยอะมาก อัพเป็น tier 5 20B อ่ะ อัพ tier 5 20B อัพเฮ้ยอัพ tier 6 20อัพ tier 5ไป tier 6 20B อัพ tier 6ไป tier 7 50B ก็มีแค่นี้แหละ 2 ตัวที่ฝากเพชรได้เยอะนะครับ ก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับเพชรก็จะหาสัก500B แหละ แล้วค่อยมาอัพ 2 ตัว ตัว simmonXR กับ Simmon XXL ก็ใช้อย่างละ 125 ในการอัพ 125B เยอะนะ เยอะ เยอะ 125B ก็ 2 ตัวก็ 250 เบื่อ 250 ก็ 500 ก็เหลือ 250 <laughs> หายไป 250 เลย แต่มันคุ้มนะครับ มันสามารถเก็บเพชรได้1ที ว้าว 1ทีเลยนะ จริงๆสำหรับตัวนี้ก็เอามาไว้ออนวิ่งเล่น ไม่ทำอะไรเลย สำหรับวันนี้นะครับ ก็อาจจะแจกพวกนี้แหละ พวก 6M ราคามันตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 500 ถึง 600M นะครับ ก็ใครสนใจก็คอมเมนต์นะครับว่าพี่สมควรที่จะแจกไหมนะครับ โอเค แล้วเจอกัน EP ต่อไป <laughs> แล้วเจอกันนะครับ คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย